ข้อยเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ อยู่สกลนครนะครับ รับซ่อมเครื่องซักผ้า ล้างเครื่องซักผ้านะครับ จักรยานไฟฟ้านะครับ สามล้อไฟฟ้า ซ่อมฮอดเฮือนเจ้า เด้อ ข้อยสิเว้าให้ฟังนะครับ ข้อยสิไปซ่อมฮอดเฮือนเจ้าเลยนะครับ อันนี้ข้อยเว้าไว้สำหรับผู้ที่ยังบ่เคยเห็นข้อยนะ ถ้าคลิปข้อยผ่านฟีดเจ้า เจ้าเห็นเจ้าก็เผื่อตรงกับความต้องการของเจ้าเนาะ บางที่บางหม่องข้อยเคยสอบถามหลายหม่องได้ ข้อยไปซ่อมนะฮะ เขาเจ้าว่าบางทีมันช่างมันยังบ่แม่นมันเขาบ่เข้าถึงช่างดอก หมายความว่าบางทีเขาก็บ่สะดวกหั้นนะ บางทีบางคนเขาอยู่ในเมือง เขาอยู่ในซอยน้อยๆแบบนี้ บางคนเขาบ่มีรถกระบะนะ เขาบ่มีรถเก๋ง เขามีรถเก๋ง แล้วเขาก็สิเอาเครื่องซักผ้านี่ไปซ่อมร้านก็ลำบากนะครับ บางทีเอิ้นช่างมาช่างก็บ่มานะครับ อันนี้เขาเว้าให้ฟังได้ ตามที่ข้อยถามเขานะ เขาเว้าให้ฟังนะครับ เขาก็เลยว่าอยากให้ช่างเนี่ยไปซ่อมฮอดเฮือนเลยนะครับ ข้อยนี่รับซ่อมฮอดเฮือนเลยเด้อ สำหรับเครื่องซักผ้ากับจักรยานไฟฟ้านะครับ รับซ่อมรับล้างนะครับ ถ้าผู้ใดอยากล้างเครื่องซักผ้านะครับ สำหรับเครื่องอัตโนมัตินะ ก็ข้อยก็รับล้างคือกัน ข้อยมีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง อันนี้ข้อยเว้าจริงเด้ ข้อยเฮ็ดอาชีพช่างอีหลี โดยปกติข้อยก็ซ่อมทุกอย่างนั่นแหละนะครับ แต่ถามว่าถ้าเป็นอย่างอื่นได้ซ่อมบ่นะครับ ตอนนี้ข้อยบ่ซ่อมเครื่องทำความเย็นนะครับ เมื่อก่อนข้อยเคยซ่อมอยู่นะครับ เครื่องทำความเย็นถ้าบ่หลายอีหลีนะครับ มันก็บ่ ถ้างานบ่หลายอีหลี มันซื้ออุปกรณ์มาเนี่ย มันแบบ คือน้ำยาไปสั่งเฮามาซื้อแช่ไว้ซี้นะ มันบ่ได้ใช้งาน มันก็ โอ้ย มันบ่คุ้มค่านะ บ่คือเครื่องซักผ้าใด เครื่องซักผ้านี่อะไหล่มันหลาย หาง่ายนะครับ เครื่องซักผ้านี่นะครับ มันซ่อมแล้วไวนั่นเองนะครับ ข้อยก็เลยเลือกเอาตัวที่มาซ่อมแล้วไวนะครับ เสร็จไว มันคือมันได้เงินกว่า เอาง่ายนะครับเนาะ จริงๆ ข้อยก็รับซ่อมหมดทุกอย่างนั่นแหละครับ ถ้าอย่างอื่นนะคือเอิ้นข้อยไปเนี่ย โอ้ อันนี้เจ้าซ่อมได้บ่ คือสมมุติเจ้าถามข้อยเนาะ อันนี้เจ้าซ่อม เจ้าสามารถถามข้อยได้นะครับ แล้วเจ้าสิคอมเมนต์มาก็ได้เด้อ พิมพ์คอมเมนต์มาในคลิปข้อยก็ได้ ถิ่มไว้นะครับ ถ้าเจ้าอยู่ในสกลนะฮะ นะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ นครพนม มุกดาหารนะครับ ในรัศมี 150 กิโลเมตร ข้อยก็ไปได้นะครับ ข้อยขอให้มีงาน ตอนนี้ข้อยสิเดินสายซ่อม ว่าง่าย ข้อยต้องการแบบนั้นนะครับ ข้อยอยากให้มีงานหลายๆ มีคนคอมเมนต์มานะครับ คนมา โอ้ ข้อยอยากซ่อมอันนั้น ข้อยอยากซ่อมอันนี้ ข้อยสิจัดเรียงลำดับ แล้วข้อยสิไล่ซ่อมอะนะ ถ้าสมมติว่าผู้ใดที่ว่าบ่อยากเอาไปร้านนะครับ แต่ถ้าเพิ่นมีร้านแล้วก็แล้วไป เฮาเข้าใจว่าช่างก็อื่นก็มี เฮาเข้าใจ ข้อยเข้าใจนะครับ ถ้าแต่ข้อยเคยถามเนี่ย บางคนเขาก็ คือเขาบ่อยากเอาไปร้านหั้นนะ คือข้อยซ่อมเนี่ย ปกติเนี่ยข้อยสิซ่อมแล้วไวนะ คือต้องข้อยเฮ็ดไว ข้อยเป็นคนคิดไวทำไวนะครับ เวลาข้อยไปข้อยต้องซ่อมให้แล้วไวนะครับ ข้อยมั่นใจว่าถ้าเป็นพวกเครื่องซักผ้าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยข้อยซ่อมไวนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงข้อยก็แล้วซี้นะ แล้วข้อยสิจัดการเองดอก วางแผนนะครับ สมมุติเรื่องอะหลอกอะไหล่เนาะ ถ้าสมมุติมีงานนะ ข้อยก็สิซื้ออะไหล่มาเตรียม ถูกต้องบ่ ข้อยก็สิพกติดอะไหล่ไปนำอยู่แล้วนะครับ อันนั้นมันจัดการได้นะครับ ขอให้มันมีงานก่อนนะครับ ตอนนี้ข้อยก็เลยโพสต์หางานในจังหวัดสกลนครเนี่ยพี่น้อง ข้อยสิถาม แม่นไผอยากซ่อมเครื่องซักผ้าฮะนะครับ มันบ่ยากนะครับ อะไหล่คู่มื้อนี้มันหาบ่ยากเลยนะครับ ซื้อของทางสั่งทางออนไลน์มันก็บ่อึดนะครับ เนาะ แต่นี่ข้อยต้องการเห็นก่อนว่าหลายส่ำใดงานนะ งานซ่อมเครื่องซักผ้านะ มีคนโพสต์มาหลายส่ำใด บางคนก็ โอ้ย ร้านซ่อมบ่อึดบ่อยาก อยู่บ้านเขาก็มี ข้อยเข้าใจ แต่บ่มีบางบ้านเด้ บางบ้านเขาเจ้ามันอยู่ไกลช่างนะครับ บางทีช่างมันก็บ่มีทุกบ้านนะ ข้อยสิเว้าให้ฟังนะ เท่าที่ข้อยถามไอ้คนที่ข้อยไปซ่อมฮะ ข้อยก็ถามเบิดแหละ บางคนเขาก็บ่ได้ซ่อม เขาแบบ มันบ่มีช่างมาซ่อม เขาก็ถิ่มเลยเครื่องซักผ้าเขาก็ได้นะครับ ไปซื้อมาใหม่ซี้นะ นะครับ หรือว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ก็มีหลายอย่างนะครับ เขาก็ถิ่มไว้นะครับ อย่างเช่นพวกไมโครเวฟจั่งซี้ ข้อยก็เคยซ่อม ข้อยซ่อมทุกอย่างนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นข้อยก็เฮ็ดนะครับ พี่น้อง ข้อยสิเว้าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยอีกก็สิฮอดหน้าหนาวนี่ เครื่องทำน้ำอุ่นสิหลายได้บัดนี้ ข้อยสิเว้าให้ฟัง เครื่องทำน้ำร้อนข้อยก็ซ่อมนะ ก็ซ่อมฮอดเฮือนเลยนะครับ แต่ข้อยสิไล่มาแต่ละอย่างมันก็ โอ้ย คือเอาง่ายข้อยก็ซ่อมหมดทุกอย่างแหละ แต่ว่าสิ่งที่เจ้าต้องคิดก็คือว่าเจ้าเอิ้นข้อยไปซ่อมแล้วมันคุ้มค่าเดินทางข้อยบ่หั้นนะ คือว่าเอาสมมุติว่าซ่อมพัดลมจั่งซี้ เจ้าเอิ้นข้อยไป ถ้าสมมุติว่าระยะทางประมาณสัก 50 กิโลซี้นะ ข้อยก็ต้องบวกค่าน้ำมัน ถูกต้องบ่ แล้วเจ้าโอเคบ่ แล้วเจ้ารับได้บ่หั้นนะ ข้อยก็ไปได้คือกันนะครับ มันอยู่ที่ผลลัพธ์ของมันว่า เฮาไปมันคุ้มค่าของข้อยบ่ ข้อยไปได้เบิด ซ่อมไปสั่งก็ได้ สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะ ข้อยสิเว้าให้ฟัง ข้อยก็ซ่อมไว้ อันใดมีเครื่องซักผ้าข้อยซ่อม เอ้ย เครื่องใช้ไฟฟ้าข้อยซ่อมเบิดแล้วแหละนะครับ ยกเว้นโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์นี่ข้อยก็เคยเฮ็ดอยู่เกี่ยวกับแอปกับโปรแกรมมากกว่านะครับ ในส่วนของการซ่อมเปลี่ยนจอเปลี่ยนอีหยังเนี่ยข้อยยังบ่เคยนะครับ เนาะ อันนั้นมันเป็นงานน้อยๆ ข้อยก็เลยบ่ค่อยอยากสนใจปานใด ข้อยส่วนมากข้อยอยากซ่อมพวกงานใหญ่ๆ เนาะ เป็นตัวใหญ่ๆ นะครับ มันน่าจะได้เงินกว่านะ ในความคิดของข้อยนะ แต่จริงข้อยจะเอาจริงเอาจังกับอันใดก็ได้นะครับ แต่เฮ็ดหลายอย่างหลายก็บ่ดีนะครับ ที่จริงข้อยอยากวาง ข้อยอยากจับจุดใดจุดหนึ่งเลย เอาพื้นอันเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย คือข้อยคิดว่าถ้าข้อยซ่อมทั่วสกลนครเนี่ย ข้อยคิดว่าเฉพาะเครื่องจักรยาน เฉพาะเครื่องซักผ้าจักรยานไฟฟ้าเนี่ย ข้อยคิดว่าหลายนะครับ หลายนะ ตัวที่ว่าบ่ถึงช่างนะ บ่ถึงมือช่างอะนะ มันจริงๆ ช่างก็มีอยู่ทั่วไปแหละ โอเค ข้อยเข้าใจนะครับ คือข้อยเว้าแหละว่าบางบ้านเขาเจ้าบ่มีช่างอะนะ ข้อยความหมายเว้าเพื่อว่าบางหม่องเพิ่นบ่สามารถเอาไปหาช่างได้หั้นนะ บางทีช่างก็อาจจะอยู่ไกลแน่ บางคนก็บ่มีรถแน่หั้นนะ ข้อยสิเว้าให้ฟัง แค่จำนวนน้อยนิดนะครับ ในสกลนครเนี่ย ข้อยคิดว่าข้อยโอเคแล้ว ข้อยสามารถอยู่ได้แล้วนะครับ พอมีกินมีใช้หั้นนะ ความหมายของข้อยฮะ เนาะ ก็เว้าหลายรอบแล้วสำหรับข้อยเนาะ เพราะว่า ข้อยเคยเฮ็ดงานมากะหลายอย่างเนาะ ตอนนี้ข้อยยังคิดบ่ออกว่าอันใดที่มันง่ายและได้เงิน เฮาซ่อมนะครับ ตอนนี้ข้อยรู้สึกว่าสำหรับข้อยแล้วซ่อมง่ายที่สุดนะครับ ซ่อม ถ้าซ่อมเสร็จไว ใช้เวลาบ่ไว ข้อยก็ได้เงินแล้วหั้นนะ ข้อยบ่ต้องเฮ็ดงานเบิดมื้อหั้นนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นลูกน้องเขา ข้อยเคยเป็น เฮ็ดงานโรงงานข้อยเคยเนาะ มันก็เข้าตามเวลานะครับ ออกตามเวลานะครับเนาะ จริงมันได้เงินก้อน เพราะว่ามันแบบ มันเป็นแบบว่า เป็นรายได้ เป็นงานประจำ แม่นบ่ มันก็ได้เงินซุมื้อ ถูกต้องบ่ คือเงินมันโอเค ชัดเจนแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้เฮาก็อายุหลายเนาะ แล้วก็มาอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านนอกบ้านหยังนี่ อยู่นำครอบนำครัวนำแม่นำหยัง ก็ต้องหาแนวเฮ็ดนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นพวกเฮ็ดงานโรงงานเขาก็บ่รับแล้วเนาะ เฮาอายุหลายแล้ว เว้ากันตรงๆ นะครับเนาะ นะครับ เพราะว่าบ่เป็นหยัง เฮาก็หางานทำเองก็ได้นะครับ เนาะ ก็ตามนั้นแหละ ข้อยโพสต์หางานครับ สรุปแล้วข้อยโพสต์หางานนะครับ หาแนวซ่อมเนาะ อาชีพช่าง ว่าง่ายๆ ข้อยก็เลยจับจุดแค่ว่าข้อยอยากหางานเครื่องซักผ้าอย่างเดียวหั้นนะ เพราะว่ามันง่ายนะครับ เครื่องซักผ้านะครับ ซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ ธรรมดา อัตโนมัติ แต่ว่าข้อยถนัดที่สุดเลย อัตโนมัติเนี่ย ข้อยว่าสละให้ข้อยเลือกสละอัตโนมัติกับธรรมดา ข้อยเลือกอัตโนมัติดีกว่านะครับ ธรรมดามันก็ซ่อมง่ายอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเวลาอะไหล่มันเสียส่วนมากแล้วมันต้องแล่นไปซื้อ แม่นบ่ล่ะนะครับ ส่วนมากแล้วซ่อมไอ้เครื่องซักผ้าอัตโนมัติกับธรรมดา ส่วนมากเครื่องธรรมดาจะลงทุนหลายกว่าเด้ ข้อยสิเว้าให้ฟัง นะครับ แต่ราคาเครื่องซักผ้าอัตโนมัติสิแพงกว่าบาดนี้นะครับ มันก็คือเราสามารถคิดราคาอัตโนมัตินี่แบบได้หลายกว่า ว่าง่าย มันคุ้มค่ากว่าเนาะ นะครับ แต่จริงซ่อมหมดแล้วแหละ ทั้งธรรมดา อัตโนมัติ และเครื่องซักผ้าฮะ รับซ่อมรับล้าง คันแม่นไผอยากเบิ่งคลิปข้อยซ่อมข้อยล้างก็มีอยู่สามช่องทางแหละครับ แต่ว่าช่องแรกๆ ข้อยเลย ช่องแบบหลักๆ เลยก็ที่ลงคลิปหลายที่สุดก็คือแอปแดงเด้อ แอปแดงชื่อช่องของข้อยฮะ ไปพิมพ์เบิ่งก็ได้เด้อ ช่างพอกำกานะครับ ชื่อช่องฮะ เฮาตั้งให้มันตลกๆ ซื่อๆ เด้อ ชื่อช่องฮะ เฮาก็ประสบการณ์เขาหลาย จะไปเบิ่งเอาแล้วกันนะครับ ว่าข้อยเฮ็ดหยังแหน่เนาะ แต่เดี๋ยวนี้ข้อยบ่เฮ็ดแล้ว ไอ้เครื่องทำความเย็นนะครับ จริงข้อยเฮ็ดเป็นนะครับ ถ้ามันงานหลายอีหลี ถ้ามันโอเค ตั้งต่อเฮ็ดอีหลีนะ ข้อยเฮ็ดได้นะครับ สำหรับเครื่องทำความเย็นนะ แต่ว่าข้อยว่ามันซื้ออุปกรณ์หลายนะครับ มันลงทุนหลาย ข้อยก็เลยบ่อยากเฮ็ดนะครับ ข้อยก็เลยมาจับเครื่องซักผ้าอย่างเดียวนะครับ ข้อยต้องการจับเครื่องซักผ้ากับจักรยานไฟฟ้านะครับเนาะ เข้าใจ คือข้อยเป็นช่าง ข้อยก็ซ่อมทุกอย่างนั่นแหละ ใช่ว่าบ่แม่นว่าข้อยซ่อมบ่เป็นดอก เสียข้อยแล่นไปไกลๆ ไปซ่อมวิทยุพัดลมไปซื้อมันไกลๆ ก็เขาเจ้าจ้างข้อยไป ข้อยก็ไปนะครับ แต่ว่าข้อยก็ต้องคิดค่าน้ำมัน แม่นบ่ล่ะ ข้อยก็เลยคิดว่าเครื่องซักผ้าน่าจะคุ้มค่าที่สุดสำหรับเจ้า สำหรับข้อยหั้นนะ เนาะ โอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอครับผม เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวมันจะเบิดเวลาแล้ว มีแอปแดงแอปฟ้ากะข้อยก็ลง นั่นแหละ หาเบิ่งเอานะครับ หรือสิโทรมาก็ได้ครับ 0952123891 ครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เด้อ โอเคนะครับเนาะ